วันนี้ จะมาเล่าความอัดอั้นตันใจค่ะ บ่ายวันนี้มีเสียงโทรศัพท์เข้ามา รับเช็ครับสายโทรศัพท์ เสียงโทรศัพท์ก็บอกอาจารย์คะ หวยหนูเหลือเยอะมากช่วยมาเหมาหน่อยค่ะ ฉันก็บึ่งรถไปค่ะ ไปเหมาหวยทั้งแผงมา พอตกเย็นมาปุ๊บ หวยออก ศูนย์เจ็ด ดีใจมากเลยค่ะถูกหวย ดีใจได้สองนาทีเลยกรี๊ดมากเลย ขณะที่ดีใจอยู่น้องสาวอาบน้ำให้แม่อยู่ข้างใน ตะโกนออกมาพี่ต้อมแม่จะตายแล้วแก้นเขา ฉันก็วิ่งไปหาแม่ในห้องน้ำค่ะเพราะน้องสาวเราอาบน้ำให้แม่ ปรากฏว่าแม่หายใจไม่ออกค่ะพอไปกินส้มเขียวหวานส้มเขียวหวานนี่ให้อมแล้วก็ดูดน้ำแล้วคายออกมาคุณแม่ไหมคะคุณแม่กลืนเข้าไปติดลำคอสิคะ หายใจไม่ออกจะตายค่ะจะตายไปร้อยรอบแม่ฉันก็ไม่เป็นอะไร อีกคนที่จะตายก็คือฉันเลยค่ะหัวใจจะวายว้ายใครตายกันนะ